On main breaker ครับ เปิด Selector Switch นะครับ Magnetic ทั้งสี่ตัวต้องทำงานพร้อมกันนะครับ หลอดไฟสี่ดวงนะครับ ตาม Magnetic นะครับ ต้องติดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ Overload Magnetic ตัวที่หนึ่งทิปนะครับ หลอดไฟหลอดที่หนึ่งดับนะครับ Magnetic ตัวที่สองทิปหลอดไฟหลอดที่สองดับ Magnetic ตัวที่สาม Overload trip หลอดไฟหลอดที่สามดับ Magnetic ตัวที่สี่ทิปนะครับ หลอดไฟหลอดที่สี่ดับนะครับ Reset Overload นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DiY นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อวงจร Start Motor สี่ ตัว พร้อมกันด้วย Selector Switch หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือวงจรจะมี Magnetic ทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ Magnetic Overload นะครับ มี Parallel Lamp นะครับ แสดงสถานะ Magnetic แต่ละตัวทำงานนะครับ มีคอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะครับคำแนะนำแล้วก็คำถามนะครับท่านผู้ชม มีคอมเมนต์มาว่าขอวงจรควบคุมมอเตอร์เปิดครั้งเดียวทำงาน สี่ ตัวนะครับความหมายของผมคิดว่าน่าจะเป็น Selector Switch นะครับ เปิดครั้งเดียวแล้วก็ Magnetic นะครับทำงานสั่งงานผ่านไฟผ่าน Magnetic ไปที่มอเตอร์หรือปั๊มน้ำนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาชมการต่อวงจรกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการต่อยังไงนะครับ เรามาแนะนำการอุปกรณ์ในการต่อวงจรในครั้งนี้ก่อนนะครับ ก็จะมี circuit breaker นะครับ Magnetic พร้อม overload นะครับ สี่ ชุดนะครับ Magnetic นี่คอย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ส่วนชุด control แผงนี้นะครับ ก็จะมี Selector Switch on off นะครับ มี lamp โชว์สถานะ Magnetic ทำงานนะครับ ตัวไหน Overload Trip นะครับ หลอดไฟสีเขียวทั้งสี่หลอดนี้นะครับ จะควบคุมจะควบคุมนะครับ หลอด หนึ่ง หลอดต่อ Magnetic หนึ่ง ชุดนะครับ เอ็ม ซี หนึ่ง เอ็ม ซี สอง เอ็ม ซี สาม เอ็ม ซี สี่ นะครับ ชุดไหน Magnetic trip นะครับ หลอดไฟตรงนั้นก็จะดับลงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยครับ เริ่มที่สายไฟเส้นแรกนะครับ ก็อย่างทุกครั้งนะครับที่มีการต่อวงจรนะครับ จะเป็นไฟ เอ ซี หรือไฟ ดี ซี นะครับ จะเป็นไฟ ดี ซี เราจะเริ่มที่สายไฟ สายลบก่อนนะครับ ส่วน ไฟ เอ ซี นะครับจะเริ่มที่สาย neutral ก่อนนะครับ นำสาย neutral นะครับ ต่อเข้าขาเบอร์ เอ หนึ่ง นะครับ ทำการต่อสาย neutral ครับ ที่ขา เอ หนึ่ง เข้ากัน ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ จะมาต่อเข้ากับ terminal นะครับ ที่เป็นสาย neutral ครับ สายไฟเส้นต่อไปนะครับ นะครับ จากเบรกเกอร์มานะครับ ผมจะทำการต่อสายไฟ ลายนะครับ เข้ากับ Selector Switch ชุดแผงนี้ผมทำการต่อสายไว้แล้วนะครับ มาดูที่ Selector Switch ก่อนนะครับ จะมีสายไฟสองเส้น นะครับ สายไฟเข้าและไฟสายไฟออกนะครับ สายไฟเส้นนี้ผมจะต่อเข้ากับสายลายนะครับ นะครับ เข้าด้านล่างของ Selector Switch นะครับ หรือท่านผู้ชมจะเข้าด้านบนก็ได้นะครับ สายไฟเส้น ที่เป็นสายไฟเส้นเมนมานะครับเนี่ย นะครับ ส่วนสายไฟขาออกนะครับ ผมจะไปต่อเข้ากับ ขาเบอร์เก้าสิบห้านะครับ ของ Overload นำสายไฟนะครับ มาทำการต่อสายนะครับ ที่ขาเบอร์เก้าสิบห้าของ Overload นะครับ จากตัวที่หนึ่งมาตัวที่สอง ตัวที่สองมาตัวที่สาม ตัวที่สามมาตัวที่สี่นะครับ หลังจากที่ทำการติดตั้ง สายไฟนะครับที่ขาเบอร์ เก้าสิบห้า เสร็จแล้วนะครับ นำสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับต่อที่ขาเบอร์ เก้าสิบหก ของ Overload จากขา เก้าสิบหก ของ Overload นะครับต่อเข้ากับคอยของ Magnetic นะครับที่ขาเบอร์ เอ สอง นะครับ ทำการต่อแบบนี้นะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งสายนะครับ จากขา เก้าสิบหก ของ Overload นะครับ ของชุด Magnetic ทั้งสี่ตัวนะครับ เข้าที่คอยของ Magnetic ของแต่ละตัวนะครับก็คือที่เข้าที่ขาเบอร์เก้า เอ่อ เอ สอง นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการ ติดตั้งสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับนำสายไฟนะครับมาต่อเข้าที่หน้า contact ของ Magnetic นะครับ ทำการต่อสายไฟเข้าหากันทั้งสี่ตัวนะครับ สายไฟเส้นนี้นะครับผมจะจะแสดง นะครับให้ท่านผู้ชมเห็นการทำงานของ Magnetic นะครับคือสายไฟเส้นนี้จะผ่านหน้า contact ของ Magnetic Overload นะครับ มาเข้าที่ Pyro Lamp นะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่นะครับ โอเคครับ ผมทำการติดตั้ง สายไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานกันนะครับ On main breaker ครับ เปิด Selector Switch นะครับ Magnetic ทั้งสี่ตัวต้องทำงานพร้อมกันนะครับ หลอดไฟสี่ดวงนะครับ ตาม Magnetic นะครับ ต้องติด นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ Overload Magnetic ตัวที่หนึ่งทิปนะครับ หลอดไฟ หลอดที่หนึ่งดับนะครับ Magnetic ตัวที่สองทิปหลอดไฟหลอดที่สองดับ Magnetic ตัวที่สาม Overload trip หลอดไฟหลอดที่สามดับ Magnetic ตัวที่สี่ทิปนะครับ หลอดไฟหลอดที่สี่ดับนะครับ Reset Overload นะครับ ครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ สามารถเอานำไปประยุกต์ดัดแปลงได้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดครับมีข้อสงสัยนะครับ หรือว่า ติดปัญหาอะไรเกี่ยวกับวงจรนะครับ ก็ลอง คอมเมนต์มาถามผมได้นะครับ ถ้าผม ถ้ามันไม่ซับซ้อนมากไปนะครับ เกี่ยวกับวงจรรีเลย์นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปสอน ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Kit DiY ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่เข้ามาเขาจะเตือน นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาชมคลิปกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ